สำหรับมื้อนี้โตผู้ข้าเองก็มากราบขอพรองค์พระธาตุพนม กะสาธุเด้อขอให้ผู้ข้า และครอบครัวของผู้ข้า และเพื่อนพ้องที่อยู่บนโลกใบนี้ จงมีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้ มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวย พรใดที่ประเสริฐ กะจงมาสถิตแก่ทุกทุกคนด้วยเทอญ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่านะครับกับช่อง เอส เอ็น Channel นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็มาธุระที่จังหวัดนครพนมนะครับ อดบ่ได้นะครับพี่น้องที่จะแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับอำเภอธาตุพนมนะครับ ก็เลยนะครับถือโอกาสนะครับมาไหว้นะครับนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับซึ่งเป็น พระอารามหลวงชั้นเอกของอำเภอธาตุพนมนะครับผม ตอนนี้นะครับเฮาก็เดินทางนะครับ จะถึงแล้วนะครับผมเหลือประมาณอีกร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงนะครับองค์พระธาตุพนมนะครับผม ที่มามื้อนี้นะครับก็อยากได้ภาพที่สวยงามมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันนะครับ ใดๆแล้วนะครับก็มาทำธุระแล้วก็อดที่จะ ถ่ายทำวิดีโอนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องให้เห็นนะครับความงามของ จังหวัดนครพนมนะครับนครพนมเมืองงามนะครับ นี่ก็คือจุดกินลมชมวิวนะครับริมแม่น้ำโขงนะครับเป็นท่าเรือนะครับที่ข้ามไปยังประเทศลาวนะครับผม เฮากลับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง ว่าอำเภอธาตุพนมนะครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมเฮากลับมาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นความงามนะครับบรรยากาศของธรรมชาตินะครับริมแม่น้ำโขงนะครับผม อากาศเย็นสบายครับ มื้อนี้นะครับพบพ้อกันนะครับก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ในเขตนี้นะครับก็เป็นเขต บ้านเก่านะครับเป็นเขตบ้านเก่าเมืองเก่านะครับของอำเภอธาตุพนมแต่ดั้งเดิมนะครับผม พี่น้องนะครับลองสังเกตเบิ่งนะครับ พวก บ้านเก่าๆนะครับที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับผม จะเป็น ทรงเดิมๆนะครับ ของ ละแวกนี้นะครับจะเป็นละแวกบ้านเก่า ที่นะครับเพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับให้นักท่องเที่ยวหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับที่แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับได้เห็นนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ของอำเภอธาตุพนมนะครับผม นี่นะครับเบื้องถนนนะครับพี่น้องสวยงามนะครับมีเสาไฟที่เป็นเสาไฟพญานาคนะครับ ตั้งเรียงรายนะครับบนถนนนะครับผม สองข้างทางนะครับก็จะเป็น ร้านขายของนะครับ แต่เป็นร้านขายของ ที่แบบว่าเป็นเป็นยุคเก่าๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะอนุรักษ์นะครับ ซ่อมแซมเพียง นิดหน่อยนะครับแต่ก็ทรง อนุรักษ์ให้มัน เป็นแบบเดิมๆนะครับของอำเภอธาตุพนมนะครับผม ในมุมนี้นะครับก็จะสวยงามเป็นพิเศษนะครับตอนนี้นะครับเฮาก็กำลัง ย่างนะครับมุ่งหน้านะครับ เข้าสู่ ตัวองค์พระธาตุพนมนะครับผม เพราะว่านะครับ ตอนนี้นะครับพวกร้านค้าก็มาจองนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงเทศกาลนะครับ เดือนสามนะครับ ซึ่งเป็นงานนะครับที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับ คืองานพระธาตุพนมนะครับฤดูหนาวนะครับผม นี่นะครับเป็นเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับ พี่น้องนะองค์พระธาตุพนมนะครับ ที่เห็นไกลๆในจักน้อยนะครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ นี่ก็ประมาณอีก สักสองร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงโตองค์พระธาตุพนมนะครับ ผมครับของอำเภอ ธาตุพนมนะครับ ผม เดี๋ยวในมื้อนี้นะครับ ผมกสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ้งนะครับ องค์พระธาตุพนมองค์เก่านะครับ ที่เคย ล่มสลายมาในอดีตนะครับ แต่ก็ยังเหลือร่องรอยนะครับ ของฐานองค์พระธาตุพนมให้เห็นอยู่นะครับ ที่เพิ่นบูรณะไว้นะครับผม แถวนี้ก็มีตลาดค้าเบิดนะครับ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาจองนะครับ ที่จะขายของนะครับ ซึ่งก็ขายหลายๆอย่างนะครับ ผมเป็น พวกเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับบ่ว่าสิเป็นของฝากของต้อนของจังหวัดนครพนมนะครับ ของอำเภอธาตุพนมนะครับ ที่มีหลายๆก็ มันเผานะครับ พี่น้องหรือว่า ทางภาคกลางเพิ่นสิเอิ้นว่ามันแก้วนะครับ เราก็จะเดินนะครับย่าง ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ตรงฟากฝั่งนั่นนะครับ เลยสาน้ำเข้าไปนะครับ พี่น้องก็จะเป็น สถูปนะครับ หรือว่าองค์พระธาตุพนมองค์เก่านะครับ พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่นะครับ ผม แต่มื้อนี้นะครับ เวลาบ่หลายนะครับ พี่น้อง ผมเลยบ่ได้เข้าไปตรงนี้นะครับ เพราะว่ามาทำธุระนะครับ ผมก็จะถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็ ให้พี่น้องเห็นนะครับ จะเห็นได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นซุ้มที่ขายของนะครับ ตอนนี้นะครับก็ คนนะครับก็เริ่มจะหลั่งไหลเข้ามานะครับ ขนาดบ่ทันถึงเทศกาลนะครับ พี่น้องก็เหลืออีกหลายมื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ พี่น้องเฮาก็เข้าไปไหว้นมัสการพระธาตุพนมนำกันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและแก่ครอบครัวนะครับ เพราะว่าจังใดเฮาก็ได้มาแวะแล้วนะครับ พี่น้องก็คือที่เคยเว้าไปนะครับ ในต้นคลิปว่าจังใดนะครับเฮาก็ผ่านมานะครับก็อดที่จะ ถ่ายทำวิดีโอบ่ได้นะครับ เพราะว่า เรามองเห็นแล้วนะครับ ว่าองค์พระธาตุพนมนะครับ หรือวัดพระธาตุพนมนะครับ มีความสวยงามโดดเด่นนะครับ สมกับเป็นพระอารามหลวง ของอำเภอธาตุพนมนะครับ สมเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับผม บริเวณแถวนี้นะครับแต่ก่อนมันจะโล่งนะครับ ถ้าบ่มีการจัดงานนะครับ แต่ว่า ตอนนี้นะครับมีการจัดงานนะครับ ซึ่งจะเป็นงานเดือนสามนะครับ ของ อำเภอธาตุพนมนะครับ ทุกคนนะครับ ทั่วทิศทั่วหัวระแหงของประเทศไทยนะครับก็จะมา นมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยนะครับ ทางฝั่งลาวนะครับ ก็จะข้ามมานะครับผม อ่าพี่น้องกลับมาเบิ้งนะครับ ว่าองค์พระธาตุพนมนะครับ มีความงามโดดเด่นแบบใดนะครับ แต่บ่ต้องแนะนำอหย่างมากมายนะครับ พี่น้อง เพราะว่าองค์พระธาตุพนมนะครับ ต่างคนก็ต่างฮู้จักกันนะครับ พี่น้อง ถึงจะมานะครับ ซ้ำๆมองเก่ามองเดิมนะครับ แต่ว่า มาอำเภอธาตุพนมได้มาไหว้พระธาตุพนมนะครับ ก็รู้สึกเป็นสิริมงคลนะครับ ถึงจะมาบ่อยมาประจำก็บ่รู้สึกเบื่อนะครับ เพราะว่า บ่รู้คือกันนะครับ แต่ว่าคล้ายๆว่าจะมีสิ่งดึงดูดนะครับ ให้เขามาแวะ เที่ยวชมนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ พี่น้องเห็นแล้วเป็นจั่งใดนะครับ สวยงามบ่นะครับผม ความโดดเด่นนะครับของอำเภอธาตุพนม หรือว่าของจังหวัดนครพนมนะครับก็มีหลายอย่างหลายแนวนะครับผม ซึ่งนะครับคนที่นะครับมาอาศัยอยู่นะครับร่วมเผ่าพันธุ์นะครับกับหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ที่มาอาศัยอยู่ในจังหวัดนครพนมนะครับก็มีไทยย่อมีผู้ไทยนะครับ มีไทยโซนะครับ มี มีหาเผ่าพันธุ์นะครับ ปรากฏว่านะครับที่เคยศึกษามานะครับผม การแต่งตัวนะครับ แต่ละเผ่าพันธุ์นะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ เอกลักษณ์แต่ละเผ่าพันธุ์ก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่า แต่ละเอกลักษณ์นะครับ จะมีความโดดเด่นสวยงามนะครับ ซึ่งบ่ซ้ำกันนะครับ ผมต่างจากจังหวัดอื่นนะครับ นี่นะครับก็เป็น ความโดดเด่นของ จังหวัดนครพนมนะครับผม ส่วนพระธาตุนะครับก็มีพระธาตุหลายพระธาตุนะครับ ที่โด่งดังในจังหวัดนครพนมนะครับ ก็มีพระธาตุครบเจ็ดวันเกิดนะครับ ที่ พ่อแม่พี่น้องนะครับเลือกที่สิไปนมัสการนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง เกิดมื้อใดวันใดจังซี่นะครับ ควรไปนมัสการนะครับ องค์พระธาตุองค์ใดนะครับก็ มีครบทั้งเจ็ดมื้อนะครับผม แต่ละพระธาตุนะครับล้วนโด่งดังนะครับ รู้จักกันทั่วประเทศนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับจังหวัดนครพนมแล้วนะครับแล้วก็พูดถึงพระธาตุแต่ละพระธาตุนะครับ ของจังหวัดนครพนมนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวก็ล้วนแต่รู้จักนะครับ องค์พระธาตุที่ อยู่ในจังหวัดนครพนมเป็นอย่างดีนะครับพี่น้อง ส่วนพ่อแม่พี่น้องนะครับ บางคนบางท่านนะครับก็อาจจะยังบ่รู้จักนะครับว่าพระธาตุนะครับ ประจำวันเกิดนะครับเจ็ดพระธาตุของจังหวัดนครพนมนะครับ มีพระธาตุหยังแน่นะครับผม ผมกสิมาแนะนำนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักพ่อคร่าวๆนะครับ ว่าพระธาตุทั้งเบิดนะครับ ที่โด่งดังในจังหวัดนครพนมนะครับ มีพระธาตุหยังแน่นะครับ และก็เป็นพระธาตุประจำวันเกิดนะครับผม หนึ่งนะครับก็พระธาตุพนมนะครับ วัดพระธาตุพนมวรวิหารนะครับผม สองนะครับกะพระธาตุเรณูนครนะครับ วัดธาตุเรณูนะครับ พระธาตุองค์ที่สามนะครับก็คือพระธาตุศรีคูณนะครับ ส่วนองค์ที่สี่นะครับกะพระธาตุมหาชัยนะครับ องค์ที่ห้านะครับ พระธาตุมรุกขนครนะครับ ส่วนองค์ที่หกนะครับ ผมพระธาตุประสิทธิ์นะครับ พระธาตุประสิทธิ์นะครับผม องค์ที่เจ็ดก็พระธาตุท้าวอุเทนนะครับ องค์ที่แปดก็คือพระธาตุนครนะครับผม พระธาตุในจังหวัดนครพนมนะครับ ล้วนแล้วแต่นะครับ มีความสำคัญทุกองค์นะครับ แต่ละองค์นะครับก็มีความสำคัญที่แตกต่างกันไปนะครับ เพราะเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของแต่ละวันไปนะครับผม พระธาตุพนมนะครับ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดมื้อใดนะครับผม ส่วนพระธาตุอื่นๆนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะ มาเว้าปันฟังนะครับ แต่ว่าในมื้อนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับ เรื่องของพระธาตุพนมก่อนนะครับผม พระธาตุพนม เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และพระธาตุประจำปีของคนที่เกิดปีวอกนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม และเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวอิสาน สร้างขึ้นนะครับเมื่อต้นพุทธกาลนะครับ ประมาณปีพศแปดนะครับ ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เจริญรุ่งเรืองเป็นพระธาตุที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาของจังหวัดนครพนม ตั้งแต่อดีตกาลองค์พระธาตุได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์หลายครั้งนะครับ จนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด พระธาตุพนมได้ล่มละลายลงทั้งองค์ เนื่องจากความเก่าแก่ขององค์พระธาตุและภัยพิบัติจากการเกิดฝนตกพายุพัดลมแรงนะครับ ติดต่อกันหลายมื้อนะครับ ประชาชนได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์และรัฐบาลได้ก่อสร้างองค์พระธาตุพนมขึ้นใหม่นะครับ สร้างครอบฐานพระธาตุพนมองค์เดิมโดยรักษารูปแบบเต็มก่อสร้างแล้วสร้างเสร็จเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ภายในพระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้ยังบรรจุของมีค่ามากมายนับหมื่นชิ้น ของมีค่านะครับกะหลายๆอย่างนะครับรวมอยู่ในข้างในของพระธาตุนะครับผมส่วนข้างในนะครับหรือว่าด้านในของพระธาตุนะครับมีความสวยงามนะครับวิจิตรการตานะครับพี่น้องพี่น้องหลายๆคนนะครับจะยังบ่ทันได้เคยเห็นนะครับผมเห็นแต่ด้านนอกนะครับด้านในนะครับงามกว่าด้านนอกเป็นรอยเท่าพันเท่านะครับผมสำหรับผู้ใดที่เคยเห็นนะครับก็ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับกะเวลาบ่หลายนะครับพี่น้องกะคงจะนะครับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับพระธาตุพนมและประวัติย่อๆนะครับของพระธาตุพนมนะครับเพราะว่านะครับผมเวลานะครับที่เฮ็ดคลิปมันบ่หลายนะครับพี่น้องเนื่องจากมีธุระไปหม่องอื่นอีกนะครับในตอนหน้านะครับผมก็จะนำนะครับทั้งเจ็ดแปดพระธาตุของจังหวัดนครพนมนะครับว่ามีชีวประวัติมาแบบใดนะครับมาฝากพี่น้องกันนะครับส่วนเส้นทางนะครับที่พ่อแม่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่นะครับก็เป็นเส้นทางนะครับลงไปชมวิวนะครับเลาะริมโขงนะครับตรงจุดชมวิวนะครับที่ท่าเรือที่ข้ามไปประเทศลาวนะครับผม พี่น้องนะครับลองสังเกตเบิ่งนะครับเฮือนซานบ้านช่องนะครับอยู่ข้างทางนะครับ แต่ถนนเส้นนี้มันจะแคบนะครับเพราะว่าเป็น ถนนคนเดินนะครับพี่น้องลองสังเกตนะครับข้างทางบ่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับกะยังมีกลิ่นอายนะครับของความเป็นธรรมชาติของความเป็นบ้านเก่าเมืองเก่านะครับผม ที่เบิ่งแล้วนะครับสวยงามนะครับผมหาเบิ่งแบบนี้ได้ยากนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ